สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา unbox Samsung
Galaxy A สองสาม ห้า จี
มันไวมากค่ะทุกคนเราเริ่มกันเลยนี่ สวยมาก
อู้น่ารัก เฮ้ย so slim อ่ะทุกคน
เฮ้ยสวยมาก เบามากเลยอะขออนุญาตเขย่า
สิ่งแรกที่เขาจะทำคือการถ่ายรูปนั่นเอง อุ้ยกล้องเวอร์นะ
มันสีหน้าจอสวยมากเลยทุกคนเห็นปะ
หนูว่ามันเลิศตรงนี้แหละ หน้าจอมันลื่นมากตอนนี้
หน้าเปิดหลายแอปค้างไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นแอปกล้องหรือว่าแอปอื่นๆนะคะ
เฮ้ยอย่าไปสะดุดเลย
ถ่ายฟีดลื่นมากเลยค่ะทุกคน
สายช้อปปิ้งอย่างเราอ่ะ มันจะช็อปแอปเดียวไม่ได้
คือหนูเปิดหน้าต่างไว้หลายแอปมากอะ
บอกเลยนะว่าสายที่เล่นเกมอ่ะยิงปืนอย่างกล้วยเนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
Samsung Galaxy A สองสาม ห้า จี
เร็วแรง
มันลื่นปรื๊ด
ดีมากค่ะทุกคน
และนี่ระวังตัวให้ดี
แรงปะล่ะ